สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ไลฟ์สดสงค์ ชำนาญครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการตากข้าว หลังจากที่พายุออกไปแล้ว วันนี้ก็เกษตรกรในหมู่บ้านดอนม่วงเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ให้รถไปเกี่ยวข้าวมาพี่น้องนะ มาตากนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิตากครับผมนะ ปูแพเขียวไว้ครับผม พู้นสุดทางเลยพี่น้องพู้นนะ ตัวนี้คือเส้นทางในหมู่บ้านดอนม่วง ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับผม ให้พี่น้องชมบรรยากาศสดๆ ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือไอ้ที่ผม ร้านบ้านผมนะพี่น้องนะ ผมซ่อมรถอยู่ในหมู่บ้านครับผมนะ เปิดร้าน ร้านบ้านเอง บ้านผมเองก็ยังบ่ได้เฮ็ดใหม่ครับผมนะ มื้อนี้ท้องฟ้าในจังหวัดศรีสะเกษครับ ถือว่าโล่งพี่น้องนะ หลังจากที่พายุออกไปแล้วครับนี่ ให้พี่น้องชมนะครับ <coughs> ตอนนั้นเพิ่งเกี่ยวมามื้อเช้านะครับผมนะ เป็นข้าว กข 15 ครับ เมื่อตอนเช้าเนี่ยเก็บไปแล้วรอบนึงครับ อยู่นี่นะ บัดนี้เพิ่นเสียเกี่ยวมาใหม่ เกี่ยวมาใหม่ครับผมนะ มาตาก ตากก็ประมาณสองแดดครับ แดดกว่าๆ นี่ก็พอครับผมนะ คันตากโดน ข้าวก็สิกรอบ เวลาเอาไปสี เม็ดข้าวก็จะหัก <coughs> เดี๋ยวสิพาชม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับผม อยู่ในโรงเรียนบ้านตงโตนครับผม อยู่ทางพู้นครับผม พู้น พู้นครับ ทางพู้นครับ ฮะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม โอ้ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พี่น้อง เดี๋ยว หน้ากระเป๋าผมขออนุญาตเบิ่ง เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนครับผม ฮะ วางกระเป๋าไว้ ลืม <laughs> นะครับ สุดถนนเลยพี่น้องนั่น สุดถนนเลยครับ <coughs> ตรงนี้คือไอ้ที่ผมซ่อมรถนะพี่น้องนะ ไปนอกกระเป๋าตังค์เลยเนาะ <laughs> กำลังนี่ครับ กำลังล้างคาบูเรียบร้อยครับผมนะ โอ้ ใช่ละ ตัวนี้ก็นี่ครับ ผมเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้พี่น้อง ผมดูให้ดาวบ้านสวนครับผมนะ มันจบยังไงบ่ฮู้ครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์กันครับผม แป๊บนึงครับ โทรศัพท์อยู่ไหนน้อ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม จุด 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 เอา โอ้ มาแล้วครับผมนะ รถขนข้าวมาอีกแล้ว ของยายเดียนที่ไหนเนาะ เอามาดูครับผมนะ มาเบิ่งเพิ่นลงข้าว โอ้ มื้อนี้แดดครับผม แดดจ้านะครับ นี่ครับ เพิ่นเอาข้าวมาลงแล้วครับ เอาข้าวมาลงแล้ว เป็นข้าว กข 15 <coughs> ให้พี่น้องชมสดๆ ครับผมนะ โอ้ แดดคัก <laughs> โอ้ ได้หลายอยู่ดอก น้องยายเดียนน่ะ ได้หลายอยู่ เบิดยังนี่ เบิดยัง อ๋อ ได้เที่ยวเดียว เอา นี่ครับพี่น้อง เป็นข้าวยายเดียนครับผม เพิ่นเพิ่งเอามาใหม่ๆ เลยนี่ สดๆ เลย เบิ่งครับว่าข้าวงามบ่ เพราะว่าหว่างมื้อก่อนนี่เจอพายุครับผม ล่มไป ไปกับน้ำเลยพี่น้องนะ ล่ม ยังไง <laughs> เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนครับผม มันฮ้อน มันร้อน มันร้อน นี่ก็แม่นครับผมเนี่ย อยู่แต่ล่างเฮียนนี่ก็แม่น เอา นี่ทีมงาน ทีมงานตากข้าว <laughs> เออ นี่ครับ ชมกันสดๆ เลยเด้นี่ สดๆ เลย <laughs> บ่เอามาชิดกันเลยตัวนั้นน่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น เฮ้ย เฮีย เฮีย มันหล่นนั่น <laughs> โอ้ย เอาไปเลย ไปเลย เดินหน้าไปเลย บ่เป็นหยังดอก น้อยเดียว <laughs> บ่ปู ไอ้นั่นดังแพเขียวให้มันจอดกันเนาะ เออ ไปดึงออกให้ยังอ่ะ บ่ต้องดึงออก เออ <laughs> ทีมงาน ทีมงาน นี่ครับ เพิ่นเอาลงมาแล้วเพิ่นก็สิกวาดตากวันนี้พี่น้องนี่ โอ้ ข้าวยายเดียนนี่งามตัวนี้
งามยังมีแต่หญ้ามันกิน
<laughs> งามอยู่นะ ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับผมนะ นี่ เบิ่ง โอ้ มันล่มเนาะ มันล่ม มันล่มใส่น้ำครับนี่ ล่มมานี่ก็เลย มันก็เลยออกสีดำๆ หน่อยนึง ปกตินี่คันมันบ่เจอพายุก็แล้วแล้วล่ะครับนะ พอดีเจอพายุก็เลยต้องชะลอการเก็บเกี่ยวไว้ ข้าวก็เลยกรอบพี่น้องมานี่ แต่ว่ามื้อนี้แดดดีแฮงครับ แดดดี โอ้ ฮ้อน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับที่เข้ามาให้กำลังใจ สงค์ ชำนาญครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านครับนะ ตรงนี้คือหน้าบ้าน ตรงนี้ผมก็ซ่อมรถตรงนี้ นั่งซ่อมรถไปนำแล้วก็พอเห็นเพิ่นเอาเข้ามาก็เลยเอาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมนำกันครับผม เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อครับ ผมค่อยจะไปเกี่ยวของผมนะ ของผมก็ประมาณ 3 ไร่กว่าครับ ข้าว กข 15 สุดทางเลยพี่น้อง มึงติล่ะ คุณ ไม่หน่อยๆ ครับผม มานี่ ตรงหั้นมันเป็นสี่แยกเนาะ ไปทางพุ้นก็มีนะครับ เข้า นะ เออ มันล่มเด้ ล่มใส่น้ำ
งามส่ำใด
งามอยู่
งามส่ำใด มันก็งามคือเจ้าของนั่นล่ะ ของไหนก็ไม่ได้สร้างให้เรา
พุ่น ข้างใน ในบ้านก็แม่นเด้นั่น เขา เดี๋ยวจะพาไปดูตรงสี่แยกครับผม โอ้ ไปไกลไม่ได้นะ สัญญาณมาถึง ไปไกลสัญญาณไวไฟไม่ถึง
เอาแช่น้ำมันสิแล้ว
เออ ตอนนี้ใช้สัญญาณไวไฟอยู่บ้านอยู่ ไปไกลบ่ได้ นู่น โอ้ ได้หลายเติบเลยเนาะ ข้าวเรางามอยู่เด้นี่
3 ไร่บ่ 5 ไร่บ่ โอ้ 5 ไร่คือน้อยแท้ เบิดแล้วบ่นี่
จักไร่ไง 4 ไร่บ่
4 ไร่ 3 งาน
อ๋อ 4 ไร่ครึ่ง 4 ไร่ครึ่ง 4 ไร่ครึ่ง ได้มาอุ้มกว่าเนาะ แม่นบ่ ปีนี้มันก็แล้งนำครับผม แล้ง
โคตรนั่นละ
ทั้งแล้งทั้งท่วมนะปีนี้เนาะ บ้านเฮา ของยายทรายงามอยู่พุ่น
ของยายทราย
เพิ่นตากไว้ในบ้านครับนะ
ของยายทราย
เดี๋ยวเราก็เก็บแล้ว
เอาก็ยังว่ามึงงามคือเจ้าของด้วย
ยายทรายเราคนงามเด้ ก็คือยายเดียน
เขาไปนา เขาไปซ้ำใด เขาไปนา เขาไปร้องเพลงให้เขาฟังกับมันนั่น
ไปนาซุมื้อเลยยายซ้ายนั่น
ไปร้องเพลงให้ฟังก่อน
ยายเดียนโดนๆ ไปเทื่อนึง เออ ผู้ใดขยันก็ข้าวก็งามแล้ว
เขาจมน้ำมึงสิละ เขาหน้าโน่น
เห็นบ่น่ะ มันจมน้ำมันดำครับนะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย มื้อนี้ถือว่าเกี่ยวหลายเนาะ บ้านเฮาเกี่ยวหลายเด้อมื้อนี้ เพราะว่าสภาพอากาศเลยเป็นใจพี่น้องเลยเห็นบ่ โล่งครับผมนะ บ่มีฝนเลยมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แดดจ้าเลยนะ เหมาะกับการเกี่ยวข้าว ตากข้าว เอา ควันลง ตัวนี้ก็เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นเอารถมัน เอาเข้ามาส่งนี่เพิ่นก็คิดเที่ยวละ 300 พี่น้องนะ เที่ยวละ 300 บาทครับผมนะ คือรถเกี่ยวขึ้นมาแล้วเพิ่นก็นี่มาเทใส่รถปิกอัพเนาะ เสร็จแล้วรถปิกอัพคันนี้ก็สิวิ่งเอาเข้ามาส่งนะครับ มาเทนี่ครับผมนะ เพิ่นคิดเที่ยวละ 300 บาทครับผมนะ ส่วนรถเกี่ยวนั่นก็คิด ยายไส้ตัวนี้รถเกี่ยวเพิ่นคิดเลยเท่าไหร่เท่าไหร่เหรอ
550 เพิ่นว่า
อ๋อ 550 บาทเนาะ บ้านเฮาเนาะ
เขาว่า 15
ก็ถือว่าบ่ เขา 15 บ่ ส่วนรถเกี่ยวเพิ่นคิดไร่ละ 550 บาทครับ ตอนนี้ครับผมนะ คันมัน 17 อาจจะขึ้นเป็นไร่ละ 600 บ่ บัดนี้คันแม่นเขาล่มใส่น้ำหรือเกี่ยวยาก เขาอาจจะคิดแพงกว่านี้ครับผมนะ อาจจะไร่ 600 หรือ 700 เพราะว่ามันเกี่ยวไวบ่ได้ ตัวนั้นก็แล้วแต่นะครับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับ ตอนนี้คือก็ถือว่าเกี่ยวง่ายอยู่นะ เพิ่นก็ได้คิดไร่ละ 550 บาท ฮะ บ่ โอ้ บางคันก็ 600 เนาะ โอ้ มันก็แล้วแต่บางเจ้าก็ 500 ก็มีเด้ พู้นอยู่ฟากราศีเขา 500 ก็มีเด้ แต่ว่าอยู่ทางชัยภูมิไร่ละ โอ้ แพงกว่านี้เด้อ ไง แพงกว่านี้ครับผมนะ บางหม่องก็แพงครับนะ แต่ว่าอยู่ศรีสะเกษนี่ไร่ละ ต่ำสุดคือ 550 550 แล้วก็ 600 700 ครับผมนะ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่สถานที่ที่ว่าข้าวล่มหรือข้าวอยู่ในหนองที่ว่ามันเกี่ยวไวบ่ได้พี่น้องนะ เพิ่นก็เลยคิดอีกราคาหนึ่ง ส่วนรถขนนี่ก็ 350 บาท มันก็สะดวกสบายอยู่ครับผมเนาะ คือบ่ต้อง เจ้าของนาบ่ต้องไปนาเลยก็ได้ เพิ่นเอามาส่งฮอดบ้านแล้วครับนะ บางคนก็เกี่ยวแล้วก็เอาไปส่งโรงสีเลยก็มี บ่ต้องเอามาบ้าน เดี๋ยวนี้ข้าวสดเท่าไหร่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ซ้าย ข้าวสดเท่าไหร่ตอนนี้
11 บาทกว่าซั่นมื้อนี้
โอ้ ข้าวสดครับ ไปขายสดๆ อยู่ที่ 11 บาทกว่าๆ นี่แหละนะ 11 บาท 10 บาท 11 บาทกว่าๆ นะ ขายสดๆ เลย คันผู้ใดข้าวนาหลายนี่ก็ขายสดๆ ก็ได้ราคาดีอยู่ครับนะ เพราะว่าตากแห้งแล้วเอาไปขายก็มันเบาได้มานี่ ต่างกันแฮงนะครับ ตัวนี้เขาเรียนเอาไว้กินบ่
เออ
เออ นี่ครับ นี่เจ้าของข้าวเรานี่ ยายเดือนนะ ยายเดือน เอาไปใส่ใส่บ่นี่ พุ่นบ่ ข้างในบ่ ได้บ่ นั่นเอาไปทางในก็ได้ ยายนั่นมันแดดดีอยู่เด้ บ่ มองติดเสาบ้านยายกุ้งเลยก็ได้นั่น ฮะ มันบ่พอ <laughs> ขายข้าวสด 11 บาท ก็ถือ โอ้ ถือว่าราคาดีเลยครับนะ เอาไปตรงเสาบ่ถึงแดดเบิดมื้อพี่น้อง ไอ้ใหญ่นั่นพุ่น ติดเสาเลยนั่น ต้นแดดดีทัก บ่พอครับผมนะ ต้องเพิ่มด่างเขียวอีก โอ้ ได้หลายอยู่เด้อนี่ ยายเดือนนี่ เบิ่งติล่ะ พุ่น พุ่นครับ ทางพุ่นก็ยังต้องตักทางพุ่นมา
เจาะปานนี้
นี่ครับ รายงานสดๆ จากสี่แยกบ้านดอนม่วง ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผมนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ผมกำลังว่าสิล้างคาบูอยู่ <laughs> เจ้าของรถแล้วครับนะ เอารถมาซ่อม รถสตาร์ทไม่ติด ติดแล้วก็เร่งบ่ขึ้นนะพี่น้อง งานหลักผมนั่นคือเป็นช่างซ่อมรถครับผมนะ แจ้งก่อน ก็คือว่างๆ ผมก็ถ่ายคลิปนะ ผมก็นั่งเฮ็ดซ่อมรถไปนำ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือก็สิไปเกี่ยวข้าวนะ เดี๋ยวก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมกันสดๆ ครับผม ขอบคุณครับ มื้อนี้บรรยากาศคึกคัก หมดแล้ว พอดีละ พอดีละ เอาตัวพุ่นมาใส่อีกพอดีเนาะ หน่อยหนึ่ง นั่น
เอากระจอบก็เยอะ กระจอบก็ถูก กระจอบมาโต๊ะ ไอ้รถชุบตะนั่น
ทางนี้เพิ่นสิเป็นซุมชนส่วยเลยพี่น้องนะ ผมขอแจ้งแป๊บหนึ่งครับผม เพราะว่าบางทีเพิ่นพูดเป็นเสียงในฟิล์มให้พี่น้อง เป็นภาษาส่วยครับผมนะ เพราะว่าอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนี่มันจะมีส่วย เขมร ลาว เยอครับผมนะ มีหลายภาษาครับนะ บางหมู่บ้านนี่ก็จะพูดลาวคือผมนี่แหละ บางหมู่บ้านก็สิเว้าส่วยครับผมนะ ผมเองนี่เป็นคนชัยภูมิครับ แต่ว่าผมมาได้แฟนที่ราศีสไลยนะครับนะ อยู่ศรีสะเกษนะ แต่ผมก็เว้าลาวคือเก่าล่ะ ผมบ่ได้เว้าส่วยคือเพิ่นครับ แต่ผมก็พอฟังออกนะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นสิเว้ากัน ซุมที่เป็นเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เพิ่นสิเว้าภาษาส่วยครับผม พี่น้องที่ได้ฟังบางทีก็ฟังอาจจะบ่เข้าใจนะ เพราะว่าในศรีสะเกษเฮานี่คือมีหลากหลายครับผม หลากหลายภาษา หลากหลายวัฒนธรรมครับนะ แต่ละพื้นที่ที่บ่คือกันนะครับผมนะ ส่วย เขมร ลาว เยอ นี่ครับ มานี่มันหนาเนาะ ก็สิตักใส่ถุงพู้นครับ ย้ายไปใส่พู้นพี่น้องมานี่ ย้ายไปใส่อีกด่างหนึ่ง มื้อนี้แดดเบิดมื้อเลย แดดคัก ถืกใจยายเดียนคักแล้วเนาะ นาย ข้าวนี่แห้งดีคักแล้วแบบนี้ เออ <laughs> ย่านจะเป็นลมก่อน <laughs> อย่าออกแดดหลาย มันฮ้อน มันฮ้อนแท้เด้ ให้วัยรุ่นเพิ่นเฮ็ดก็ได้ดอกนั่น <laughs> เราก็อยากเฮ็ดของเราเนาะ เราเห็นข้าวเราเด้ เราก็ดีใจแล้ว เราดีใจเด้ เราเห็นข้าว ได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้ นะครับ เรา 60 กว่าแล้วครับนี่ 60 กว่าสิเข้า 70 แล้วครับ ยังแข็งแรงอยู่ อ้าว หลีกทางรถก่อน นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ในหมู่บ้านเฮาก็สิเป็นแบบนี้ครับผมนะ ผู้ใดเอาข้าวมาตากก็สิซอยกันครับผมนะ บ่ได้จ้างนะครับนี่ ก็คือลงแขกแล้วก็ช่วยเหลือกันครับผมนะ แบบว่าผู้ใดว่างก็มาซอยกันครับเนี่ย ซอยกันตาก
นะ แห้งบ่ได้เด้อลุงเพชร
ผมนี่ก็สิซอยประจำครับผมนะ แต่ว่ามื้อนี้ผมไลฟ์สดให้เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวตอนเพิ่นเก็บก็สิซอยเพิ่นเก็บ ซอยเพิ่นกวาดครับผม